รักบอสโจ รักครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ทุกคนอื่นเราชอบ เราไม่ได้รัก แต่สำหรับลูกสาวหล่าเราเนี่ย ส- สำหรับ น้องโจเนี่ย เรารัก อืม นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเราอยากให้เด็กๆทุกคนติดหนึ่งมาแรงทุกคน ถ้าเป็นดัง อ่ะ ถ้าเป็นได้นะ อยากให้ทุกคนติดหนึ่งมาแรงทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีคุณภาพ จะเป็นอ่ะ จะเป็นคณะหมอรำ และจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดกาล และทุกคน พี่อรุณขอบคุณมาก ทุกคนนักร้องมีคุณภาพ นักร้องทุกคน เอ่อ เพลงอันไหนที่แต่ง เพลงอันไหนที่ร้อง เพลงไหนที่ค่ายของ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่าย อ่ะ อ่า ค่ายอะไรนะ ชื่อค่ายอะไร อ่า แอดดี้รีคอร์ด ใช่ไหม ก็เป็นค่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นค่ายของบอสโจ เพราะฉะนั้นการที่มีค่ายของตัวเองแล้วมันแต่งแล้วเพลงแต่ละเพลงที่คนที่ที่อยู่ในวงสาวน้อยร้องขึ้นมา แล้วก็มันติดหนึ่งมาแรงเนี่ยพี่รันว่ามันส่งเสริมให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันส่งเสริม และอย่าลืมว่าลูกสาวหล่าจะเป็นผู้บริหารหรือจะเป็นคนดูแลกับบอสโจต่อไปนะคะ แล้วมันก็จะส่งเสริมอ่ะให้กับลูกสาวเราด้วยนะคะ อืม ว่าเด็กๆทุกคนในวงสาวน้อยเพชรแพงติดหนึ่งมาแรงกันทุกคน อ่าขอบคุณมากนะคะ เพลงมันน้องมานะไปดันอยู่สองสามครั้ง เพลงน้องมานะเนื้อหาดีแล้วแต่บุญอยู่ที่บุญอยู่ที่ดวงค่ะ จะปังจะดังแค่ไหนถูกต้องค่ะ อยู่ที่บุญบุญบารมีอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ รอดันเพลงพี่วัดม่วนๆจากขอบคุณมากค่ะน้องสาวเมืองเบียร์ผมโหวตให้ลูกสาวหลาทุกวันตั้งแต่เน็ตเติมเน็ตอยู่ เดี๋ยวนอนต่อละมเหสีทั้งแปดร้อย <laughs> มเหสีทั้งแปดร้อยอยู่เลยเหรอ โอ้โหอืมขอบคุณมากค่ะน้องแฟรงค์ดูทุกคลิป เออหลานน้อยรับรางวัลร้องไห้ทุกคลิปเลยค่ะพี่รัน พี่รันนี้พี่รันกลับเข้าไปดูสามรอบแล้วตอนนี้อืมส่งเสริมครับ แต่ทำแต่ <laughs> ลูกพ่อแลส่งเสริมครับ แต่ทำทันบนไว้ก่อนเจ็ดวันค่อยมาดัน ข้อหาปากแซบมาก เอฟ ซี หลานน้อยเป็น เออเป็น เอฟ ซี ตลาดล่าง <laughs> ตามใจค่ะ ตามใจนะคะ เออ ตามใจค่ะไม่บังคับนะคะ เออกำลังดันเพลงให้ครบ เพราะรักบอส แต่ถ้ามีมีมีไรแหลมมาแซะน้องไฟฟ้าดับครับ เน็ตไม่มา <laughs> น้องเอส <laughs> อุ้ยเจ้านี่ โอ้ยขอบคุณมากนะคะ เออกำลังดันเพลงให้ครับ เออ ตลกมากเลยอ่ะกำลังดันเพลงให้ครับ เพราะรักบอส ถูกต้องค่ะ เพราะรักบอส แต่ถ้ามีมีไรแหลมมาแซะน้องไฟฟ้าดับครับ เน็ตไม่มา <laughs> อุ้ยเนาะแต่ เอฟ ซี มานะชอบแซะลูกสาวเรา เออถ้าไม่ใช่เรารักบอส ค่อยสิบ่ฟังดอก <laughs> โอ้ย <chuckles> โอ้ยเนาะ น้องมานะน่ารักนะพี่รันว่ามีน้ำใจเอ่อมีน้ำมีน้ำใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่วันดีเออ ขอบคุณมากค่ะใช่ค่ะน้องมานะน่ารัก เอฟ ซี บางบางท่านพี่รัน เอฟ ซี ที่เข้ามานั่นหมายถึงเป็น เอฟ ซี ที่สายเอ่อไม่ใช่สายน้ำดีนะเป็น เอฟ ซี ที่พี่รันว่าเป็น เอฟ ซี สายปั่นมากกว่าเป็น เอฟ ซี ที่สายปั่นคอยปั่นให้ เอฟ ซี ของน้องมานะ เอฟ ซี ของคือทุกคนมี เอฟ ซี ฐาน เอฟ ซี ทุกคนมีฐาน เอฟ ซี นะแต่ว่าทุกคนน่ะพี่รันว่า เอฟ ซี ที่เข้ามานะคือว่ามันคอยแทรกมันคอยปั่นไงปั่นให้ทะเลาะกันน่ะพี่รันว่าเราต้องเราต้องคิดให้ดีๆนะคะคิดให้กว้างๆเราเราต้องทันเกมเราต้องทันเกมมันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้แสดงที่สมุทรปราการฝนฝนกำลังซิตกสงสารทีมงานสาวน้อยอ้าวใครเขาบอกว่าพี่พัชรินขอบคุณมากค่ะเห็นบอกว่าฝนหยุดแล้วไม่หยุดแล้วไม่ใช่เหรอ พี่จารุณพี่จารุตขอบคุณมากค่ะ อย่าห่วง <laughs> ใช่ เอออย่าห่วงแต่มมเหสีเลยเออรอรันนางเอกออมแอมและพระเอกวัดครับผมโอเคจ้ะอืมพี่สาครอาจารย์โน้ตเคยบอกว่าน้องคือเพชรเม็ดงาม อาจารย์โน้ตเอ่อศิลปินตลกแห่งชาติใช่ไหม ถูกต้องพี่รันก็ไปฟังมาว่าแล้วก็บอสโจเอ่อ บอสโจสามารถเจียระไนเพชรเม็ดนี้น้องเป็นเพชรเม็ดงามก็จริงแต่อยู่ที่คนเจียระไนด้วยนะถ้าคนเจียระไนออกมาไม่สวยไม่เด่นไม่งามมันก็ อ่ามันก็ไม่อ่ะ อ่าไม่ มันก็ไปไม่รอดนะพี่รันว่านะ ขอบคุณค่ะพี่เกียง ขอบคุณมากพี่เกียงขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนางภาษาอังกฤษอย่าลืมดันเพลงนางเอกใหม่ออมแอมหลังเอ่อหลังเพลงน้องมานะ เพราะนางจิตใจดีแถมเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาด้วย ขอบคุณมากอ่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่รันขอบคุณค่ะน้องวันเพ็ญคิดถึงค่ะสวัสดีค่ะพี่รันเป็นไงบ้างไม่ผิดหวังที่ติดตามลูกสาว